สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องคุณเป็กรถตู้มือ2เกรด A วันนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1ซอยเสรีไทย68แยก1มีนบุรีวันนี้นะครับหลังจากเราได้จัดนะครับในส่วนของตัวโกดัง3สำหรับเก็บรถตู้ที่พร้อมขายพร้อมจำหน่ายปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับโซนนี้เนี่ย เห็นไหมครับตั้งแต่ตัวโม่งน้อยสีขาวคันนี้นะครับไปจนถึง หลังสุดนั่นเลยนะครับมีรถตู้เรียงรายให้พี่ๆเลือกชม มากกว่า20คันสำหรับโซนนี้นะครับยังไม่รวมที่สำนักงานใหญ่นะครับสาขา1วันนี้ผมจะนำมาไล่เรียง คันที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูราคานะครับสำหรับโม่งน้อยคันนี้ราคาอยู่ที่ 669,000 เป็นโม่งน้อยปี18สีขาว เบาะ VIP 3 แถว 9 นั่งให้แล้วนะครับบุเพดานให้แล้วคันนี้ 669,000 ปี18แล้วก็ไล่เรียงนะครับราคาเริ่มต้นของปี17นะครับจนไปถึงปี18เนี่ยจะอยู่ที่ 739,000 จนไปถึง 800,000 กว่าบาทเลยนะครับเดี๋ยวนี้จะพาชมคันที่น่าสนใจกัน วันนี้นะครับ ขอเริ่มต้นที่ตัวโม่งน้อยคันนี้สีขาว ราคาผมถือว่าไม่ได้แพงเลยนะครับโม่งน้อยปี18รถปีใหม่ๆสวยๆสภาพเกรด A แบบนี้ราคาแค่ 669,000 ขับคล่องตัวในเมืองนะครับขนส่งวิ่งในเมืองเนี่ยต้องบอกว่าสบายนะครับ หลังคาเตี้ยนี่เทียบกันนะครับโม่งน้อยกับตัว commuter นะครับหลังคาเตี้ยกว่าพอสมควรเลยนะครับแต่เครื่องยนต์เป็นตัวเดียวกันเป็นเครื่องยนต์ 3.0 D4D นะครับ ของ Toyota นะครับอันนี้เป็นบล็อกเดียวกับ Vigo Champ เครื่องอึดๆทนๆอะไหล่ถูกนะครับซ่อมก็ถูกนี่เดี๋ยวพาไปชมด้านในนะครับจุดเด่นของโม่งน้อยอย่างที่บอกไปนะครับขับในเมืองคล่องตัว อันนี้ก็เป็นเบาะ หนัง VIP แล้วนะครับเป็น VIP หุ่นยนต์สีเทาเข้มทำความสะอาดง่ายๆแบบนี้3แถว9นั่งนะครับ3แถว9นั่งแบบนี้ด้านบนนะครับมีบุเพดานให้แล้วด้วย นี่บุเพดานให้แล้วนะครับตรงนี้บุให้ครบหมดแล้ว มีคอนโซลหน้านะครับคันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของตัวเกียร์ manual นะครับเกียร์ manual ปี18ล้อยังเป็นสเปคเดิมอยู่ล้อกระทะคันนี้เราปรับสภาพเสร็จแล้วรถสวยพร้อมใช้แล้วนะครับ เคยรีวิวไปแล้วนะครับคันนี้ เคยติดจองนะครับแต่หลุดจองลูกค้าเปลี่ยนคัน นะครับเปลี่ยนไปเอา commuter แทน นี่ 3.0 GL นะครับ นี่ body สภาพของเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าสวยๆนะครับสวยๆเลยไม่ได้มีร่องรอยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ วันนี้ผมพาพี่ๆมาชมรถตู้ที่เราคัดเกรด A ปรับสภาพเสร็จแล้วไล่เรียงไปทีละคันนะครับ คันที่2นะครับคันนี้เนี่ยจะเป็น Toyota Commuter 3.0 ปี 18.19 คันนี้เอกลักษณ์พิเศษของเขาผมมั่นใจว่าคันนี้เหมาะสำหรับ พี่ๆที่อยากได้รถตู้ไปวิ่งงานนะครับเพราะวิ่งงานบางทีมันต้องมีเรื่องของการจดทะเบียนใช่ไหมครับคันนี้พี่ๆได้ปี 18.19 เลย เวลาจัดไฟแนนซ์เนี่ยก็ได้ยอดของปี 18 นะครับได้ยอดค่อนข้างเยอะเลย ทะเบียนฮอ6846คันนี้ราคาเพียงแค่ฟังแล้วอย่าตกใจนะครับ commuter 3.0 18.19 ราคาเพียงแค่ 739,000 ต้องบอกเลยว่าโคตรถูกนะครับพี่ๆจากจังหวัด โซนภาคใต้นะครับ หรือโซนชลบุรีนะครับอยากได้รถตู้ไปวิ่งรับส่งพนักงานรับส่งนักท่องเที่ยวคันนี้เหมาะเลยนะครับเกียร์ manual ปี 18 ราคาโคตรถูกนะครับ 739,000 ถือว่าเป็นราคาเริ่มต้นของ commuter สเปคปี 17 ถึง 18 เราเลย body ด้านข้างนะครับ รอยซุ้มล้อนะครับรอยโค้งรอยสันรอยคมรอยมนนะครับแม้กระทั่งกระจกข้างเนี่ยก็ดำสนิทแผงจิ้งหรีดก็ดำสนิทด้านหน้านะครับไม่ได้มีร่องรอยนะครับถลอกเลยคันนี้เราปรับสภาพเสร็จแล้วนี่ให้ดูราคาจริงๆนะครับจากสคบเลย 739,000 นะครับ 3.0 แต่คันนี้ข้อเสียของเขาคือไมล์มันเยอะนะครับไมล์มันประมาณ 220,000 แต่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วถ้าเราไปวิ่งรับส่งพนักงานหรือรับส่งนักท่องเที่ยวเนี่ยมันวิ่งจนไมล์กลับอยู่แล้วครับ นี่สเปคนะครับก็เป็นเบาะหนังแล้วนะครับเป็นเบาะหนังแล้ว วันนี้ไม่ได้คลิปนี้จะไม่ลงรายละเอียดลึกนะครับเพราะว่าเป็นคลิปรวมๆนะครับให้ดูสเปคดูราคาดูปี นี่มีทำคอนโซลด้านหน้าให้แล้วด้วยนี่มีลำโพงหน้านะครับด้านบนนะครับใสๆสะอาดสะอาดใหม่ๆเบาะ VIP หุ่นยนต์นะครับ3แถวนะครับ10นั่งเพราะว่าด้านหน้า3ใช่ไหมครับแถว2ก็3แต่แถว3นะครับอเนกประสงค์นะครับเป็นเบาะหนังพับได้พับแขวนแบบนี้นะครับด้านหลังนั่งได้สูงสุด4ท่านแล้วก็3แล้วก็3นะครับด้านหน้าก็ 2-3 ท่านได้อยู่นะครับคันนี้ ใครสนใจนะครับรถปีใหม่ๆไม่เยอะๆนะครับราคาประหยัดประหยัดแนะนำคันนี้เลยจัดได้เต็มแน่นอนนะครับคันนี้จัดได้เต็ม นี่ ตรงเนี้ยผมให้พี่ๆดูได้หมดเลยนะครับแต่ว่าจะให้ดูแค่บางคันเพราะว่า เรื่องของเวลานะครับดู20คันนี้ไม่รู้กี่ชั่วโมงนะครับคลิป คันที่2ผ่านไปนะครับคันนี้น่าสนใจผมจะถ่ายเฉพาะคันที่น่าสนใจนะครับคันนี้บอกตามตรงว่าไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ นะดีบอกดีไม่ดีผมข้ามนะครับคันนี้จะเป็น Toyota Commuter 3.0 ปี 18 สีขาวๆเกียร์แมนนวล ทะเบียนฮอ5281 ที่ผมบอกไม่ค่อยน่าสนใจเพราะว่าไมล์เขาเยอะนะครับคันนี้ ไมล์เขาจะประมาณสัก150,000 160,000เนี่ยครับแต่ราคาเขา700,000 กว่าๆเลยนะครับ ราคา 700,000 กว่าๆเลยผมว่าแพงไปนะครับถ้าเอาคันนี้นะครับผมว่าไปเอาคันข้างๆนะครับ ปีเดียวกันนะครับจดทะเบียนลากเป็น19ด้วยแต่ราคาถูกกว่าตั้งประมาณสัก 4-5 หมื่นนะครับไปคันนั้นดีกว่าไมล์เยอะกว่านี้หน่อยเอง ไม่สนใจผมข้ามนะครับ คันนี้ครับ3498นะครับเป็นอีกหนึ่งคันที่ผมว่าราคาเนี่ย มันน่าจะไปทีหลังเพื่อนเพราะเลขไมล์นะครับคันนี้จะเป็น Toyota Commuter 3.0 D4D ของล็อตกรมอนามัยเกียร์แมนนวลไมล์ 146,000 ราคา 749,000 นะครับเบาะสเปคเบาะเขาจะเป็นเบาะ VIP หุ่นยนต์นะครับเบาะหนัง3แถว9นั่ง คันนี้ผมว่าน่าสนใจน้อยไปหน่อยเพราะมันมีเลขไมล์ที่มันเยอะกว่านี้ประมาณสักแค่10,000เดียวแต่ราคาประหยัดกว่า 10,000 บาท ผมว่าคันนั้นจะน่าสนใจกว่านะครับผมจะพาไปดูคันนั้น 739,000 ไมล์เยอะกว่าคันนี้แค่10,000เดียวคันนี้ ดูแล้วน่าจะออกทีหลังนะครับ นี่มาดูคันต่อไปครับ7665คันนี้ต้องบอกเลยว่า rare item นะครับน่าสนใจมากๆเพราะว่าจะเป็น Toyota Commuter 3.0 ปี 18 คันนี้เป็นของกสทช.นะครับเป็นรถปลดระวางกสทช.เบาะ VIP ตัวใหญ่ๆโซฟานั่งสบายๆจอ Android นะครับมี Navigator ให้กล้องหน้ากล้องหลังมีให้ครบ คันนี้ต้องบอกเลยว่าใครกำลังมองหา commuter น้องๆป้ายแดงคันนี้นะครับน้องๆป้ายแดงที่สุดใน20คันนี้แหละ ราคาเขาจะสูงสักนิดนึงนะครับราคาจะอยู่ที่ 859,000 แต่เลขไมล์แค่ 33,000 นะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูสคบนะครับ 859,000 นี่ 859,000 commuter 3.0 ปี 18 เลขไมล์ 33,000 กิโลนะครับไมล์ 30,000 นะครับของกสทช.นะครับเราไม่ได้กลับไม่ได้กอไมล์อยู่แล้วทุกคันเรามีประวัติจากศูนย์โตโยต้านะครับมีเบาะ VIP ตัวใหญ่ๆนั่งสบายๆนะครับ ด้านบนสะอาดสะอ้านน้องๆป้ายแดงครับ3แถว9นั่ง เบาะใหญ่ๆนั่งสบายมีจอกลางนะครับลำโพงติดให้แล้วด้านบนคอนโซลสะอาดสะอาดนะครับมี Navigator นะครับจอ Android เกียร์ manual โอ้คันนี้ต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับใครกำลังมองหาน้องๆป้ายแดงเนี่ยผมเชียร์คันนี้นะครับ859,000 บาทนะครับ มาดูในส่วนของคันต่อไปนะครับจะเป็นสเปคเดียวกับคันข้างๆเลยของกสทช.เช่นเดียวกัน7640นะครับทะเบียนก็ใกล้ๆกันคันเนี้ย เหมือนกันทุกอย่างนะครับแต่ไมล์เขาจะเยอะสักนิดนึงคันนี้ไมล์เขาจะประมาณ 40,000นะครับไมล์ 46,000 แต่ว่าราคาก็จะถูกกว่าสัก 20,000นะครับคันนี้จะอยู่ที่ 839,000 บาทนะครับแต่ติดจองแล้วนะครับถ้าติดจองนะครับจะมีป้ายเขียวๆหรือขาวๆนะครับบางคันก็ขาวๆบางคันก็เขียวๆแบบนี้นะครับคันนี้ติดจองสเปคเดียวกับคันข้างๆที่ผมพาไปดูเมื่อสักครู่เลย มาดูในส่วนของคันต่อไปติดจองนะครับข้ามดีกว่าสเปคเดียวกันคันนี้ไมล์40,000ไมล์ 67,000นะครับติดจองกสทช.เหมือนกันนะครับคันนี้ 839,000 ไมล์ 67,000 ติดจองมาดูในส่วนของคันถัดไปคันเนี้ยผมเห็นลูกค้าจองหลายรอบแล้วจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านสักคันเลยนะครับสักคนเลยนะครับค่อนข้างเฮี้ยนนะครับคันนี้ฮถ7050 7050เลขจำง่ายๆแบบนี้มาดูสคบเลยครับราคา 749,000 คอมพิวเตอร์ 3.0 ปี 17 ไมล์แสนเดียวนะครับคันนี้ผมว่าน่าสนใจมากๆเลย เลขไมล์แค่ 109,000ครับไมล์ 109,000 คือที่มันติดจองครับแล้วเวลาลูกค้าคันอื่นเขามาสนใจเนี่ยมันติดจองอยู่นะครับก็เลยไปคันอื่นกันแต่พอจัดไฟแนนซ์มาแล้วติดเครดิตบูโรไม่ผ่านเนี่ยครับก็เลยหลุดจองนะครับหลุดจองมา2คนแต่ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจเนี่ยเครดิตดีๆผมแนะนำคันนี้นะครับ 3.0 ไมล์แค่แสนเดียวนะครับไมล์ 100,000 กับอีก 9,000 ราคาแค่ 749,000 คันก่อนหน้าเนี่ยไมล์ 170,000นะครับเอ้ยไมล์ 140,000 ราคาเท่านี้เลยครับถ้าเป็นผมผมก็เอาคันนี้นะครับ ผมถึงบอกว่าคันนั้นมันน่าจะออกทีหลังนะครับมาดูในส่วนของคันถัดมาฮท3484คันนี้ 759,000 คันนี้รถลูกค้าผมเองนะครับหลุดจองมาติดเครดิตนะครับก็เลยหลุดจองนะครับคันนี้น่าสนใจนะครับราคาประมาณ 759,000 ไมล์แค่ 70,000 นะครับคันนี้ไมล์แค่ 70,000 มาดูด้านในนะครับสวยแน่นอนคันนี้ นี่ล้อแม็กอัลลอย15 นิ้วนะครับ body นะครับสวยเดิมคันนี้ต้องบอกเลยสวยเดิมไมล์พอดีพอดีนะครับนี่เบาะหุ่นยนต์3แถว9นั่งนะครับเบาะหุ่นยนต์3แถว9นั่ง นี่คอนโซลสวยๆแบบนี้ถังดับเพลิงมีให้ครบ นะครับนี่ด้านหลังใสๆใหม่ๆสะอาดสะอาดคันนี้ราคา 759,000 จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ 800,000 นะครับจัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ 800,000 แต่ราคา 759,000 สวยๆแบบนี้นะครับ commuter 3.0 ไมล์ 70,000 ราคา 759,000 คันต่อไปนะครับ 4490 ดูราคานิดนึงนะครับจำไม่ได้ครับคันนี้795,000 โอ้โหราคาค่อนข้างสูงเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับเป็นเกียร์ออโต้คันเดียวที่ยังไม่ได้ติดจองแล้วก็ยังไม่ได้ปล่อยนะครับสำหรับตัว Toyota Commuter คันนี้เกียร์ออโต้ สภาพเดิมๆนะครับแล้วก็ตัวเบาะเป็นเบาะ VIP หุ่นยนต์นะครับ3แถว9นั่งราคา 795,000 แต่คันนี้ผมไม่แนะนำนะครับเพราะไมล์เยอะนะครับไมล์ประมาณ 240,000 ไมล์ 240,000 ราคา 759 ปี 17 มันเคยมีไมล์ประมาณเนี้ยครับ เป็นปี 18 ไมล์กว่า1ปีเบาะสวยกว่ามีจอกลางมีจอ Android กล้องถอย ราคา 799อะครับเพิ่มแค่ 4,000 ดังนั้นดีบอกดีนะครับแพงบอกแพงคันนี้ผมจะไม่แนะนำถ้าพี่ๆอยากได้เกียร์ออโต้รอนะครับถ้ามีเนี่ยติดตามช่องผมไปเลยนะครับคันนี้ไม่ค่อยน่าสนใจผมขออนุญาตผ่านนะครับเกียร์ออโต้ไมล์เยอะๆราคาไม่ค่อยดีนะครับมาคันนี้นะครับ3499นะครับอันธพาลคลองเมืองไม่ใช่ครับอันนั้น2499นะครับคันนี้ รถลูกค้าผมเองนะครับติดจองไว้มาจัดไฟแนนซ์วันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้วันเสาร์ที่3นะครับลูกค้าจะมาจัดไฟแนนซ์คันนี้จะเป็น Toyota Commuter 3.0 นะครับ เบาะนะครับ เบาะเนี่ยจะเป็นเบาะ โซฟาแบบหุ่นยนต์นะครับเบาะหุ่นยนต์แบบนี้ คันนี้ไมล์ไม่เยอะนะครับคันนี้ไมล์ไม่เยอะ นี่ คันนี้ไมล์ไม่เยอะนะครับราคา 739,000 นะครับไมล์ 150,000 เอาไมล์เยอะครับขออภัยครับผมจำผิดทะเบียน คันนี้739นะครับใครกำลังมองหาราคาถูกๆ739เนี่ยมีปี17ไมล์ 150,000 แล้วก็ปี 18.19 คันนั้นเนี่ย จะเป็น739เหมือนกันแต่ไมล์ 220,000 นะครับถ้า ลองชั่งใจดูครับถ้ามีงบประมาณสัก739เนี่ย คันที่2นะครับนู่นลากยาวไปนู่นนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับคันนี้1950คันนี้เบาะสวยนะครับคันนี้เบาะสวยผมแนะนำเหมือนกันราคา759ปี17ไมล์ 99,000 นะครับคันนี้จะเป็นเบาะโซฟาสวยๆเลย ผิวพรรณของเขาก็ดีนะครับมาดูในส่วนของคันถัดไปนี่แหละครับผมจำผิดคันนี้คันลูกค้าผม2539นะครับตะกี้3499คันนี้2539นะครับปีเกิดใครไม่รู้นะครับ คันนี้ รถลูกค้าผมจองมาจัดไฟแนนซ์พรุ่งนี้นะครับขออภัยครับตะกี้ คันนี้สวยเลยไมล์ 70,000นะครับไมล์70,000สวยๆ commuter 3.0 ปี17นะครับเบาะใสๆสวยๆสะอาดๆแบบนี้นะครับลูกค้าผมจองเรียบร้อยแล้วนะครับก็พรุ่งนี้มาจัดไฟแนนซ์กับธนชาตินะครับได้ดอกเบี้ย 2.79% ขับฟรี90วันได้โปรโมชั่นแบบปีหน้านะครับลดต้นลดดอกนะครับผ่อนลดต้นลดดอกเบาะมันสวยเห็นไหมครับเบาะไม่ใช่เบาะหุ่นยนต์เป็นเบาะโซฟาใหญ่ๆนุ่มๆแบบนี้ คอนโซลเตี้ยนะครับไม่เกะกะ นี่ใสๆสะอาดๆนะครับเป็นสีเทาออกครีมๆอ่อนๆเนี่ยครับ3แถว9นั่งเบาะใสๆใหม่ๆสวยๆคันนี้759ไมล์70,000นะครับ759ไมล์70,000เปิดด้านในให้ชม นี่สวยใสสะอาด ปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับปรับสภาพเสร็จแล้วถ้าอยากได้สเปคแบบนี้ยังพอมีอยู่นะครับแต่ว่าไมล์อาจจะสัก 8-9 หมื่นนะครับมีคัน2คัน นี่คันนี้ติดจองนะครับ3490นะครับ3490ติดจองของกรมอนามัยปี17ผมไปดีกว่านะครับนี่มาดูในคันต่อไปนะครับ3504 3504คันนี้ไมล์160,000 700,000 739นะครับ739เราจะมี3คันนะครับผมสรุปให้เลย คันแรกนะครับปี 18.19 ไมล์202,000คันที่2ปี17ของกรมอนามัย ไมล์150,000คันนี้ครับไมล์160,000 739เช่นเดียวกันของกรมอนามัยครับปี17นะครับแต่พี่ๆที่อยากได้739มี3คันให้เลือก มาดูในส่วนของคันนี้7632คันนี้ก็เป็นของกสทช.นะครับที่มี Navigator ปี18นะครับล้อแม็กของเขาจะเป็นแบบนี้ครับมันจะสวยกว่าชาวบ้านเขาหน่อยนึงแม็ก two-tone คันนี้839นะครับ เป็นกสทช.เหมือนกันนะครับคันนี้ไมล์สักเดี๋ยวผมชมดูไมล์ก่อน7613ไมล์ 54,000 คันนี้ผมเคยรีวิวแยกไปแล้วนะครับ7คันนี้839ไมล์54นะครับ54,800นะครับทะเบียน7613นะครับใครชอบนะครับติดต่อผมได้นะครับ0659513374ครับคันนี้อีกคันนึงคันสุดท้ายติดจองนะครับ769ไมล์น่าจะ 50,000นะครับ3496นะครับ ไมล์ 55,000ของกรมอนามัยนะครับคันนี้ นี่จบไปแล้วนะครับ การรีวิวรถตู้นะครับ มีไฮแอกนะครับม่งน้อย1คันสีขาวแล้วก็ commuter ยาวๆประมาณ19คันตรงเนี้ยลากยาวไปมี20คันนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อผม0659513374 add ไลน์ที่เบอร์นี้ก็ได้ หรือโทรเข้ามาก็ได้นะครับหรือ add ไลน์ ID PEK152 ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอย่าลืมนะครับอยากได้รถสวยๆดอกเบี้ยถูกๆมีโปรเยอะๆติดต่อเป็กเท่านั้นนะครับ channel นี้คุณเป็กรถตู้มือ2เกรด A นะครับ ยินดีนะครับที่ได้มารีวิวให้พี่ๆชมกันนะครับหากสนใจติดต่อผมนะครับปรึกษาได้นะครับ add ไลน์มาปรึกษาได้นะครับไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับ ถ้าพี่ๆช้านะครับก็จะติดจองนะครับติดปล่อยไป ติดต่อมาช้าก็ได้เลือกรถช้านะครับ ยังไงอยากให้ติดต่อเข้ามานะครับ มาคุยมาทักกันได้นะครับ ทักมาส่งสวัสดีวันจันทร์วันอังคารได้ผมยินดีนะครับ ที่จะเป็นเพื่อนกับลูกค้านะครับ ปรึกษากันได้เรื่องรถตู้นะครับ ผมถ่ายคลิปให้ชมทุกวันอยู่แล้วนะครับ ทั้งคลิป short และคลิปใหญ่นะครับ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ